สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะมากินอาหารเช้า
อ่า
เอ่ออันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ
มากินโจ๊กวันนี้
อันนี้ของยายนา
LuiNee กินแซ่บกินโจ๊กยายนาก็นี่ฮะ
ของยายนาเหมือนเดิมๆอาหารเช้าเยอะแยะ
อันนี้โจ๊กไอ้ไข่เยี่ยวม้าพี่น้อง อันนี้คือไอ้ขนมหัวไชเท้าเนาะ
ให้เลือก ใช่ค่ะ
นี่ขนม
นี่ยายนาก็ถ่ายของยายนา
ยายนาก็ถ่ายไป
ทำงานทำงานของใครของเขา
ไปครับ กินข้าวไปฟังเสียงดนตรีไปเด้อพี่น้องเล่นอันนี้ก่อนเลย
สวัสดีค่ะยายนาตาสอนค่ะ มาทานอาหารเช้ากัน
อันเหรอ
แล้วก็อย่ามาหาฟันหลอนะ
ครับ
<laughs> นี่นะนี่คืออีไลชา ก็คือชานม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่งข้างๆนี่ไรเช้า กินอาหารเช้ากัน
อร่อย
กินในร้านใหญ่เลย เดี๋ยวจะจะให้ดูบรรยากาศในร้านก่อน ร้านใหญ่เลย ร้านใหญ่อาหารเช้าเยอะเลยนะ แล้วแต่เราจะเลือก
เดี๋ยวอันนี้โจ๊กครับ
อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะคะ ใหญ่มาก แล้วอาหารเช้าก็เยอะ แต่ว่าเราเราก็ชอบในสิ่งที่เราอยากกิน
โจ๊กแล้วก็
เลือกในสิ่งที่เราอยากกิน
ขนม
ทั้งโจ๊กทั้ง
ขะกันไปเลยฮะ
หมี่ทั้งอะไรเยอะเลย อืม กินก่อน
ยำเดิม
อืม อาหารเช้าไม่มีอะไรแตกต่าง มีโจ๊ก มีผัดหมี่
แต่อร่อยอันนี้อร่อย
เออ
ได้ไหม
อ้าว ยายมีแล้ว ก็มีหลายๆอย่าง
มีปลาขนมปัง
อืมมีปลาขนมปังฮอทดอกของยายนะ ปลาก็มีหมูสะเต๊ะก็มีไก่สะเต๊ะก็มี แล้วแต่เราจะเอา อันนี้ยายนาเลือกเป็นปลา
ใส่น้ำตาลยัง
จังเลย แม่ของยายมีอยู่น้ำตาล
น้ำตาลไหม
มีมีมี ยายตัดไว้เลย ยายยายไม่ได้กินแบบผู้ดีนะ ยายยายกินแบบบ้านๆ
กินแบบผู้ดีไม่ผู้ดีด้วยนะฮะ โจ๊ก เช้าเช้าต้องซดโจ๊กร้อนๆพี่น้องแซ่บ
ใส่น้ำตาลก่อน
โจ๊กหมูสับโจ๊กไข่เยี่ยวม้า
อืม ยายใส่น้ำตาล หมูสับก็ไข่เยี่ยวม้าเหรอ
อืม
หมูสับก็ทำละเอียดเลย
หมูสับละเอียดยิบแล้วก็เขาก็ใส่ไข่เยี่ยวม้า
อืม
ก็อร่อยของเขาอ่ะ
อืม ตุ้มหูยายนา ตุ้มหูยายนาพวงมาเลยเลย
เดี๋ยวนางจะได้กิน
อืมปลาวันนี้อร่อย ปลาสดนั่นน่ะ รู้อยู่ว่ามันเป็นปลาที่เขาแช่แข็ง
มึงยังมึงยังมันปุ่มแล้ว
อืม
คุยกับ เอฟ ซี พี่ดอก
อืม เอาดอกยายนะแบ่งคนละอัน
บ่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 
อืม
บ่บ่บ่
ยายมีสองอันดิ
เราอยากยื้อไปเอง
อืม
ต้องย่านเนาะพี่น้อง ชานมร้อนก็มีครับ จะเอาไว้ตั้งกล้อง
เอาของยายไปโชว์ก่อนก็ได้ อืม เอาน้ำร้อนเอามาเป็นชุด มาเป็นเซ็ต
ยายใส่น้ำตาลยังอ่ะ
ใส่แล้ว
ชิมของยาย
ไม่ไม่หวานหรอกแค่อันแค่อันถุงเดียว
กินของยายแล้วกัน
อืมซองเดียวเอง
ของ ประมาณนี้ฮะ อาหารเช้า แข้งหวยสดกันนะ
อืมโจ๊ก ถ้าดอกไม่ค่อยเค็ม รู้ว่าโอเค
อร่อยไหม
อืม วันนี้มันเป็นไข่จีเนี่ยขนมปังไข่จีไม่ต้องทา
เขาไม่ให้อันนี้มาอืมมันอร่อยมันรสกลมกล่อมแล้วไง
อืม มันมีรสชาติอยู่แล้ว เพราะก็มีไข่จี ไข่จีคืออะไรเขา
องุ่น ไม่องุ่นบอก
อืมองุ่นแห้ง เขามีไข่จีก้อนอยู่แล้วก็เลยไม่ต้อง เขาไม่มีเนยมาให้ อืมไม่มี
ดูนางกินไปด้วยนะ
<laughs>
โอเคครับพี่น้อง จบคลิปไปสักนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ